เออ อ่าเป็นวันที่ดีจริงๆฉันรักหน้าร้อน
อืมฉันรู้ว่าจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ยังไง
อ้าโอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ไม่เธอสะกดจิตไรโนทรัคส์
โอ้
เย้ <laughs> ฉันชอบเวลาที่พวกอนิมาโง่เง่าทำตามคำสั่งจริงๆ
เออ
เออ อ่า
โย่
ไงชาสกี้มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
จอนนี่วิกกี้มาโจมตีไรโนน่ะ อ้า
ชาสกี้ชาสกี้นายโอเคไหมเพื่อน
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
เพื่อนวิกกี้ไปก่อเรื่องที่ทะเลเราต้องไปหยุดเธอ
ไม่ต้องห่วงจอนนี่
เราจัดการเอง
อืม
อืม ฮะ
หืม แม่สาวน้อยตัวร้ายนั่นอยู่ไหนนะ
หาฉันอยู่เหรอ จัดการเลยเพื่อนใหม่ของฉัน
ระวังนะแทร็กโค เออ
คราวนี้พวกนายไม่ชนะหรอกอนิมาโง่เง่า
อะ
อืม
โอ้
โอ้ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสหาย
อืมอืม เอาล่ะนายเบี่ยงเบนความสนใจไรโนทรัคนะแต่อย่าทำร้ายเขา ฉันจัดการที่เหลือเอง
อะไรนะ เฮ้ย
เออ อืม เออ โอ้
เร็วเข้าไทเกีย
เย้ จับเขาได้แล้ว อืม
อืม
นายจะต้องชดใช้พวกอนิมาโง่เง่า
โอ้
อืม
ว้า
ระวัง
ยอมแพ้ซะวิกกี้เธอหนีไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะ นายแน่ใจงั้นเหรอ
อ่า
อ่าฮะ
โอ้ไม่
เอาเพื่อนโง่เง่าของนายไปไอ้ลูกแมว
โอ้ โอ้ อืม อ่า เออ
หืม
อืม อ่า
ทุกอย่างเรียบร้อยไหมแทร็กโก้
จอนนี่ฉันอยากจะช่วยจับวิกกี้หน่อยอ่ะ
ได้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
เออ อืมฉันจะมาช่วยนายทีหลังนะไทเกียร์
อ๋อ อิจฉาเพื่อนนายเหรอจระเข้น้อย
มันจบแล้ววิกกี้
ฉันไม่คิดอย่างนั้น
เออ เธอทำฉันโมโหแล้วนะ
<laughs>
อ๋อ เออ
หอ
อ๋อ
นายทำอะไรเนี่ย ไม่เอาหน้าเคลื่อนไปสิเร็ว ว้า
อืม
ช่วยฉันสิไอ้โง่
อืม โอเค แต่เธอต้องทำให้เพื่อนฉันกลับมาเป็นปกตินะ
ก็ได้ก็ได้
<laughs> ดีมาก ทำให้ไทเกียกับไรโนกลับมาเป็นปกติด้วย เออ
รู้แล้วรู้แล้ว
เออเออ ฮะ
อ๋อ
อ่า อ่า
โอ้ นายทำอะไรเนี่ย
ฉันทำได้ดูสิแท็กโคฉันจับวิกกี้ได้
โอ้ยเฮ้ย
นายพูดอะไรของนาย ฉันหยุดเธอได้ก่อนนะ <laughs>
อาฮ่า
ว้าว
และชนะสิบตารวด ไทเกียร์สิบต่อเทรคโคไดศูนย์
เฮ้ยมาเร็วไทเกียร์แข่งอีกรอบ
ค่อยต่อพรุ่งนี้นะ ตอนนี้ถึงเวลานอนแล้ว
พรุ่งนี้เหรอ ฉันจะรอ อืม อืม ฉันต้องชนะเขา อ้า
แทร็กโคได้เรามีเรื่องด่วนแล้ววิกกี้ป่วนไปทั่วเมืองเลยแล้วนายต้องไปที่นั่นเดี๋ยวนี้นะเข้าใจไหม
ได้ได้ รับทราบจอห์นนี่
นายแน่ใจนะเพื่อนนายดูเหนื่อยๆหน่อยนะ
โอ้แบบนี้ไม่ดีละ
อ่า อ้า <laughs>
ฮ่า
เออ นั่นไงวิกกี้
ดูเหมือนจะมีใครนอนไม่พอนะเมื่อคืนนี้น่ะ นั่นจะปลุกนายได้นะ
คอยดูเถอะ
อ้า นี่ฉันอยู่ข้างนายนะแทร็กโค
โทษทีฉันพลาดไปแล้ว
<laughs>
ฉันเหนื่อยจัง
ว้าวโอ้ยไม่เจ๋งเลยนะเพื่อน แหมน่าเบื่อชะมัดวิกกี้ขอลา
เธอหนี ไปไหนไม่ได้หรอก โอ้ไม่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 ล่ะ
นายเป็นอะไรเนี่ยนายเกือบชนฉันแล้วนะ
ฉันขอโทษนะโพกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แทร็กโคได้นายจับวิกกี้ได้ยังอะ
เอ่อก็ไม่เชิงอ่ะ
นายหมายความว่าไงไม่เชิงอะ
ฉันไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนน่ะ แล้วฉันจับเธอไม่ได้ฉันขอโทษนะจอนนี่
เออก็ได้แต่หวังว่านายจะได้บทเรียนแล้วนะ
ไงจอนนี่
ไทเกียแทร็กโคไดมีปัญหากับการจับวิกกี้นายไปช่วยเขาได้ไหม
ได้เลยหัวหน้า
เจ้าจระเข้นั่นสภาพดูไม่ได้เลยวันนี้โชคดีแล้วฉัน
ก็โชคดีของเธอหมดแล้วล่ะ
ดูสิเจ้าลูกแมวก็มาร่วมปาร์ตี้กับเขาด้วย
ช่วยฉันหน่อยแทร็คโค อ้า เออ ฉันว่านะนายไปพักเธอเดี๋ยวฉันลุยเอง
โอเคเพื่อน
ตาฉันละ
ว้า ไม่เอานะไม่ยุติธรรมเลย
ภารกิจสำเร็จ
นายจะต้องชดใช้อนิมาโง่เง่าคอยดูเถอะ
เราเสร็จแล้วล่ะแทร็คโคแล้วที่เราคุยกันว่าจะแข่งกันอีกรอบอ่ะ
วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะมันดีนะที่เราได้กินไอศครีมสดชื่นในทะเลทรายแบบนี้ อ๋อฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืมสตรอเบอรี่ของโปรดฉันเลย ฉันว่าจะเอาไปสักหน่อยสำหรับทริปของฉันขอบใจมากนะรถเข็นฉัน bye bye อนิมาขี้แพ้
ต้องให้คนช่วยแล้ว
จอนนี่มาแล้วพร้อมช่วยเหลือ
จอนนี่เรามีปัญหาวันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุดแห่งปีเลยแล้ววิกกี้ก็ขโมยไอศครีมเราไปหมด
มันแย่มากแต่ไม่ต้องห่วงเพื่อนกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอห์นนี่
ไงจอห์นนี่
ไทเกียวิลเลฟเฟนวิกกี้กำลังก่อเรื่องอยู่ที่ทะเลทรายพวกนายไปที่นั่นแล้วไปหยุดเธอหน่อย
รับทราบแล้วครับ
ช่วยด้วย
โอ้ว้าว วันนี้มันร้อนมากเลย ฉันจะละลายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอศครีมมันจะละลายหมดถ้าเราจับวิกกี้ไม่ได้เร็วๆอะฮะ
เธอไปได้ไม่ไกลหรอก ไปดูรอบๆกันวิเลเฟน
หอ
ฮะ นายอีกแล้วเหรอให้ฉันพักหน่อยไม่ได้หรือไงอะ โอ้ โอ้
ระวังนะวิเลเฟนอย่าโดนหินพวกนี้บาด
ฉันเกลียดทะเลทราย
ไหนดูซิว่านายจะรับมือยังไง
ฮ่าเธอพลาด
นายแน่ใจนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันออกไปไม่ได้
ไทเกียร์ไม่
<laughs> ช้าจริงๆอันนี้มาขี้แพ้ขอให้โชคดีนะคราวหน้า
อย่างแรกเลยเราต้องเอานายออกมาก่อนไทเกียร์
<laughs>
มันหนักเกินไปดูเหมือนเราต้องให้ใครช่วยแล้วล่ะ
วิลเลฟนภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเลยจอนนี่วิกกี้ทำหินถล่มมาขังไทเกียร์ไว้มันหนักเกินไปอ่ะฉันต้องการแขนเครื่องกลของฉัน
จัดไปเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิ
หืม
มาเร็วเพื่อนออกมา
ขอบใจวิลเลฟเฟน ตอนนี้ก็ไปหายายจอมขโมยนั่นได้แล้ว
เธอไปทางไหนนะ
หืม
อืม
ดู ไอศครีมกำลังละลายตามรอยแอ่งน้ำนี่ไป
<laughs>
สวัสดีวิกกี้ คิดถึงเราไหม
ฮะ นายจับฉันไม่ได้ดอกอนิมาขี้แพ้
อืม อร่อยเด็ด มีอีกไหม
นี่ นั่นของฉันนะ
นั่นไม่ใช่ของเธอ แต่ตะข่ายนี่มีชื่อเธอเป็นเจ้าของแล้วล่ะนะ
ว้า อืม
งำอืม
ขอบคุณที่เอาไอศครีมทั้งหมดกลับมานะเพื่อน
ฮะ
ใช่เขายังชั่วหน่อยคลายร้อนสุดๆ
<laughs> ไอศครีมนั่นดูอร่อยจัง เอาเอาไป พยายามอย่าขโมยมันอีกนะคราวหน้า
มันอยู่ไหนนะบ๊อบบอกว่าอยู่แถวนี้นี่นะ อยู่นั่นไง เฮ้อเฮ้อเฮ้อนี่ต้องเป็นเครื่องจักรวิเศษที่ผลิตไอศครีมไม่รู้จบแน่ ฉันเดาว่าถ้าผ่านประตูเข้าไปคำขอของฉันจะเป็นจริง ฉันขอไอศครีมหนึ่งล้านอัน อ๋อ โอ้ให้ตายหลอกลวงนี่หว่าอืม เออ เออนายเป็นใครอ่ะ เออเฮ้ยนายจะทำอะไรอ่ะ
โอ้ ว้าว วันแสนสงบนี่ดีสุดแล้ว หอ ไงบ๊อบ เป็นไงบ้าง
จอห์นนี่ นี่มันบ้ามาก ฝูงบิลดูเซอร์กำลังทำลายไซต์ก่อสร้างอยู่เนี่ย
ฝูงบิลดูเซอร์เนี่ยนะ นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ตามนั้นแหละ เราต้องการความช่วยเหลือด่วน
ไม่ต้องห่วงบ๊อบ ฉันจัดการเอง ฉันติดต่อเขาไม่ได้ งั้นต้องแผน B
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
เพื่อน มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับบิลดูเซอร์ พวกเธอไปที่เมืองแล้วสืบมาหน่อยได้ไหม
แน่นอน
จัดไปหัวหน้า เออ
ว้าว
บิลดูเซอร์หยุดนะ
เธอจะต้องเจาะจงกว่านี้นะว่าตัวไหนอ่ะ
ว้าว
ยุ่งใหญ่แล้วเราต้องหยุดทั้งคู่เลย
ได้โปรดอย่ามายุ่งกับฉัน
นี่มาสู้แบบตัวเท่าๆกันดีกว่าพี่เบิ้ม แน่จริงก็จับให้ได้สิอนิมาหอยทาก
เออ เฮ้ย ได้ อืมเออ อ่า น่าต้องทำได้ดีกว่านี้นะเพื่อน
แทร็กโก้ถอยไป
เออ โอ้
และ ตอนนี้ล่ะ
เออเออโอ้ เกิดอะไรขึ้นพวกเขาไปไหนแล้ว
เพื่อนพวกนายต้องดูตรงนั้น
เออเออเออ เออ เออช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่มันหายนะชัดๆ
อะไรเนี่ยอืม
อะไรเนี่ย อืม
รู้ใช่ไหมต้องทำไง
โอ้แน่นอน
เราแค่ต้องเติมพลังนิดหน่อย
ไงแบทฟลายภารกิจเป็นยังไงบ้าง
นายต้องไม่เชื่อแน่จอนนี่บิลดูเซอร์พวกนั้นเป็นโคลนนิ่งเรารู้ว่าจะจัดการพวกเขายังไงแต่ต้องมีตัวช่วยน่ะ
จัดไปถึงเวลาเติมพลังแล้ว
มีนี่แล้วจัดการในพริบตาเลย
มาลุยกันเลย
หืม
นั่นโคลนตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่แต่บิลดูเซอร์ตัวจริงอยู่ไหนล่ะ
ไงทุกคน โอ้ย อะไรแค่ชัวร์เขาเป็นตัวจริงไง
เอาเถอะน่าพี่เบิ้มต้องตอบคำถามอีกเยอะเลยล่ะ
เครื่องจักรแปลกๆนี่แหละที่สร้างโคลนฉันขึ้นมา คอยดูนะ หืม หืม ไม่
เกิดอะไรขึ้นบิล
เครื่องจักรนั่นไม่อยู่แล้ว มันหายไปแล้ว
หืม
อืม <laughs>